สวัสดีค่ะ แม่มาสมาแล้วค่ะ วันนี้แม่มาสจะมาพา ขยายต้นอโกนีมา ที่มีชื่อว่าต้นแสงเงินแสงทองนะคะ เป็นไม้มงคล นะคะ เป็นไม้มงคลเชื่อว่า จะเป็นต้นไม้ที่ เสริมโชค เสริมลาภเสริมบารมีนะคะ ให้คนปลูกและครอบครัวของเราทุกคน มีโชคมีลาภนะคะ เสริมโชคเสริมลาภเสริมบารมี ให้เจริญรุ่งเรืองในด้านการงานทำมาค้าขึ้น ไปไหนมาไหนทำอะไรก็เจริญรุ่งเรืองนะคะ นี่นะคะ นี่เป็นไม้มงคลนะคะ ใครมีความเชื่อ แม่มาศก็มีความเชื่อนะคะ เป็นไม้มงคลเป็นสิริมงคลนะคะ นี่ ก็จะมาพาขยายเพื่อที่จะให้ มีปริมาณที่เพิ่มขึ้นนะคะ จาก1ต้นให้เป็น2ต้นนะคะ ถ้าเราไม่มาตัดไม่มาขยายนะคะ เขาก็จะ ไม่แตกหน่อหรือถ้าแตกหน่อก็แตกหน่อน้อยนะคะ นี่ เขาต้นยาวแล้ว นี่แม่มาก็จะมาพาตัดมาขยายนะคะ ให้ต้นตอเขาออกหน่อ ให้เยอะขึ้นนะคะณตอนนี้เขาก็มีหน่ออยู่1หน่อนะคะ นี่ ถ้าเราตัดแล้วนะคะ ต้นตอของเขา เราก็บำรุงรักษา เขาก็จะมี หน่อที่เพิ่มขึ้นมากกว่านี้นะคะ นี่ เราปลูกต้นไม้นะคะ ก็จะทำให้เรามีจิตใจที่เย็นนะคะ จิตใจดีขึ้นมีความสุขในการได้ด้านการปลูกได้ที่ได้ปลูกนะคะ นี่ ปลูก พืชปลูกไม้มงคลปลูกไม้ดอกไม้ประดับนะคะ ก็เท่ากับว่าถ้าเกิดว่า เราจะปลูก เพื่อไปขายนะคะ ก็จะทำให้เราเหมือนกับว่าเรา ฝากเงินไว้กับต้นไม้นะคะ เวลาเราไปขายก็เท่ากับว่าเราไปถอนเงิน จากต้นไม้มานะคะนี่ เรามาลงมือทำด้วยกันเลยนะคะ นี่แม่มาก็จะตัดตรงนี้นะคะ ตัดตรงนี้ ก็จะยกไว้ให้เขามีใบไว้1ใบนะคะ เพื่อที่จะให้เขาสังเคราะห์แสงนะคะ เลี้ยงสังเคราะห์แสงหาอาหารนะคะ นี่ มาเลี้ยงต้นตอนะคะ นี่ แล้วหน่อที่เหลือนี่ก็จะได้เติบโตเร็วขึ้น แล้ว ต้นตอก็จะมีหน่อเพิ่มขึ้นนะคะ เวลาตัดนะคะ นี่แม่มาก็จะยกไว้ให้เหลือหนึ่งใบนะคะ ก็จะตัดเฉียง 45 องศานะคะ เวลาเรารดน้ำนะคะ น้ำก็จะได้ไหลผ่านเลย น้ำก็จะได้ไม่ขังที่ตอนะคะ จะพยายามให้มัน มีเหลือใบ ไว้หนึ่งใบนะคะ พยายามแงะๆนะคะ ให้มีเหลือหนึ่งใบ ได้แล้วนะคะ นี่ได้แล้ว ทีนี้ นี่เห็นไหมคะ ทีนี้ก็จะมา ทาปูนแดงเพื่อป้องกันเชื้อรานะคะ เพื่อป้องกันเชื้อราที่ต้นตอด้วยนะคะ นี่เห็นไหมคะ แบบนี้นะคะ นี่เฉียง 45 องศาแบบนี้ให้เหลือหนึ่งใบแบบนี้นะคะ เอาปูนก่อน ได้ปูนมาแล้ว ปูนแดงปูนเคี้ยวหมากนี่แหละ นี่ ที่คนแก่เขาเคี้ยวหมากนี่แหละ มาแต้มนะคะ นี่ แต้มที่กิ่ง ยอดที่เราตัดออกนี่แหละ นี่ ทีนี้ก็รอให้แห้งก่อน ทีนี้ก็มาทาที่ต้นตอ ทาที่ต้นตอ แบบนี้ นะคะ นี่ เวลาเรารดน้ำ น้ำก็จะได้ไม่ขังนะคะ ตัด 45 องศาแบบนี้นะคะ เวลารดน้ำก็อย่าเพิ่งให้โดนแผลนะคะ สัก3 วันนะคะ ตอนนี้ก็อย่าเพิ่งเอาออกแดด ตั้งไว้ที่ร่มก่อน นี่แบบนี้นะคะ ปูนกินหมากนี่ก็มีประโยชน์นะคะ นี่ป้องกันเชื้อรานะคะ ต่อไป เราก็จะมา ชำใส่กระถางนะคะ ชำยอดเนี่ยใส่กระถาง ก้นกระถางมันเป็นรูนะคะ ก็จะ เอาขุย อะไรกาบมะพร้าว สับ รองก้นก่อนนะคะ กาบมะพร้าวนะคะ นี่กาบมะพร้าวนะคะ จะต้องแช่น้ำไว้สัก3 คืนก่อนนะคะ นี่ แล้วก็ต้อง เปลี่ยนน้ำทั้ง3 วันนะคะ ทั้ง3 คืนเลยเปลี่ยนน้ำนะคะ แล้วค่อยเอามา ใช้นะคะ นี่ แม่มาศก็ได้แช่ ด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไว้แล้วนะคะ ต่อไป ก็จะเอาขุยมะพร้าวสับนี่แหละ กับ ขุยมะพร้าว ละเอียด1 ต่อ 1นะคะนี่ผสมกัน นะคะ ผสมให้มันชุ่ม ผสมให้มันชุ่มด้วยจุลินทรีย์ สังเคราะห์แสงนะคะ นี่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเขาจะมีประโยชน์มากมายอย่างนี้แหละ นะคะ นี่ ก็จะเจาะรูลงไปแบบนี้ เจาะรูลงไปแบบนี้นะคะเจาะให้มันเป็นรู แบบนี้นะคะ นี่ให้มัน ประมาณสัก2 นิ้วนะคะสัก2 นิ้วฟุต ทีนี้ ก่อนเอา กิ่งตาลงไปนะคะ กิ่งยอดลงไปก็ เด็ดเอาใบข้างล่างนี่ออกก่อน สักหนึ่งใบนะคะ แล้วก็เอาเสียบลงไปเลยนะคะให้ลึกประมาณสัก2 นิ้วฟุตนะคะนี่แบบนี้นะคะ นี่เลย ทีนี้ก็ขุยมะพร้าว ใส่ ยัดลงไปให้แน่นเลย ยัดลงไปแน่นๆแน่นๆเลยนะคะ ให้มันแน่นเลย ให้มันแน่นเลย มันแน่นแบบนี้เลยนะคะ กดข้างๆไป แล้วเขาก็จะแน่นไปกลางเอง ยัดลงไปให้มันแน่นๆเลย นี่แบบนี้เลยนะคะ แน่นๆเลย ให้แน่นเลย แบบนี้เลยนะคะ ทีนี้ แม่มาก็จะรดน้ำนะคะ แม่มาก็จะรดน้ำ รดน้ำสักหน่อยนึง นี่ แล้วก็ ด้วยเครื่องดื่มชูกำลังเพื่อช่วยในการเร่งราก และไม่ให้ต้นกิ่งเรา เหี่ยวนะคะ ให้สดชื่นนะคะ นี่ เครื่องดื่มชูกำลังก็จะช่วยเร่งรากไปในตัวนะคะ นี่ ลดเลยนะคะ ลดให้ชุ่มเลยนะคะ นี่ น้ำก็จะไหลผ่านลงไปแบบนี้ ทีนี้รอให้สะเด็ดน้ำก่อนนะคะ รอให้สะเด็ดน้ำก่อนนี่ น้ำก็จะไหลลงไปแบบนี้ รอให้สะเด็ดน้ำก่อน สะเด็ดน้ำแล้วค่อย ห่อถุงนะคะ เดี๋ยวให้รอให้สะเด็ดน้ำก่อนนะคะ ช่วงที่รอให้สะเด็ดน้ำนะคะ เรามาดูต้น อัญมณี ต้นอัญมณีแดงนะคะ ต้นอัญมณีแดงก็เป็นอโกนีมา อีก ชื่อหนึ่งนะคะ ก็ตระกูลอโกนีมาเหมือนกัน อันนี้เป็นชื่อ พันธุ์ที่มีชื่อว่าอัญมณีแดงนะคะ เป็นไม้มงคลเหมือนกันนะคะ เนี่ย ก็มีความเชื่อเหมือนกัน ช่วยเสริม เป็นสิริมงคล เสริมโชค เสริมลาภ เสริมบารมีนะคะ ให้เจริญรุ่งเรือง มีเงินมีทองซื้อหวยถูกหวยซื้อลอตเตอรี่ให้ถูกลอตเตอรี่นะคะ มีความเชื่อนะคะ นี่ ต้นนี้ แม่มาดเพิ่งได้มา นี่ดูมีเขามีดอกแล้วเห็นไหมคะ เขามีดอกแล้วนี่เขามีดอก เขามีดอก แม่มาด ก็จะมาดึงดอกออก ถ้าเราไม่ดึงดอกออกนะเขาก็จะไม่เกิดยอดง่าย เวลาเราดึงดอกออกแล้วเขาก็จะเกิด ยอดง่าย มันเท่ากับว่าจะทำให้เขาล้างหยุดการเจริญเติบโตไปสักพักหนึ่งช่วงที่เขามีดอกนะคะ กดลำต้นไว้อย่างนี้นะคะ กดลำต้นไว้ มือข้างหนึ่งกดลำต้นไว้อีกมืออีกข้างหนึ่งก็มา จับก้านดอกนะคะ จับก้านดอกให้ กด ต่ำๆเลยนะคะ เพื่อที่ไม่ให้เขาขาด นะคะ แล้วก็ดึงตรงๆนะคะ แบบนี้นะคะ ดึงออกเลย แล้วเขาก็จะเจริญเติบโต แล้วเขาก็จะมีแทงยอดออกมาอีกนะคะ ถ้าสมมติว่าเราดึงออกแล้วขาดอยู่ตรงแค่นี้นะ เราก็ต้องมาเอาโคนนี้ออกเหมือนกัน ไม่งั้นก็จะทำให้เขานะเป็นเชื้อรานะคะ เชื้อราก็จะลามไปลำต้นก็จะทำให้เขา ตายไปนะคะ ต้องเด็ดออกตรงนี้นะคะ นี่คือการดูแล นี่คือการดูแลนะคะ เรามาดูกันทีนี้ นี่ น้ำไม่หยดแล้ว นี่น้ำไม่หยดแล้วเราก็จะมาใส่ถุงคลุมนะคะ คล้ายๆเหมือนควบแน่นนะคะ นี่แบบนี้นะคะ ใส่ถุง แต่แม่มาศก็จะมาคลุมแค่ ปากถุงแค่นี้นะคะ ปากถุงแค่นี้ แบบนี้นะคะ คุมไว้แค่นี้นะคะมัดไว้แค่นี้ แบบนี้เลย แล้วก็ตั้งไว้ในร่มนะคะ ตั้งไว้ในร่มนะคะ อีกสัก1 เดือนค่อยมาแกะดูว่าเขาออกรากไหมนะคะ นี่แบบนี้เลย อีก1 เดือนเนี่ยแม่มาจะพามาอัปเดตดูนะคะ ว่าเขาออกรากไหมนะคะ แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ตั้งไว้ในร่มนะคะ นี่ ก็ไม่เห็นยากเลยใช่ไหมคะ ขยายอโกนีม่านะคะ ทำง่ายๆนิดเดียวนะคะ ง่ายใครก็ทำได้แบบนี้นะคะ นี่ก็ลองไปทำดูนะคะ เอาไว้ในร่มไม่ให้โดนแดดนะคะ คลิปนี้ ก็มีแค่นี้นะคะ ก่อนจากกันขอให้พี่น้องทุกคนมีความสุขความเจริญไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้นะคะ รวยรวยรวยกันทุกคนนะคะ ห่างไกลโควิดทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ